วันนี้ป้าสุจะมารีวิวที่พักบ่อเกลือจังหวัดน่านนะคะ นี่เลยมีอ่างอาบน้ำอยู่นอกห้อง วิวธรรมชาตินะคะ ก็เปิดน้ำอุ่นยามเช้า ก็อาบน้ำพร้อมทั้งธรรมชาติที่อยู่ด้านหน้าโอบล้อมไปด้วยภูเขาสวยงาม ปกติแล้วเขาจะทำนานะคะ แต่ช่วงนี้ฤดูนี้น้ำหมดแล้วไม่ได้ทำ แต่ก็ยังมองดูสวยอยู่ วิวภายนอกนี่ มองแล้วตื่นตาตื่นใจ ลองนึกถึงสภาพว่าเราเหนื่อยล้ามา เราได้ แช่น้ำอุ่นๆ แล้วก็ชมธรรมชาติอยู่รอบๆตัวเราสวยงามแบบนี้ ให้ความรู้สึกที่ดีมากๆค่ะ ให้รู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็อากาศก็ค่อนข้างดีค่ะ ไม่ร้อนไม่หนาวจนเกินไป อ่างอาบน้ำก็ขนาด กระทัดรัดสวยงาม ก็โอบล้อมไปด้วยภูเขาแบบนี้ สวยงามแบบนี้ นั่งแช่น้ำอุ่นๆ คงมีความสุขเพลิดเพลินดีนะคะ ที่พักอยู่ที่บ่อเกลือค่ะ จังหวัดน่านนะคะ ก็สวยงาม แล้วช่วงนี้ราคาไม่แพง นะคะ ก็แต่ต้องจองก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป เพราะที่พักค่อนข้างจะน้อย แล้วก็เต็มได้ง่ายๆ เราอยากได้ธรรมชาติสวยๆแบบนี้ เราก็ต้องจอง